กันอีกแล้วนะครับ เป้รถกระบะเกรดเอนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้มาเจอกันนะครับ มีพี่น้อง ท้องชนกัน2คันนี้มาประชันหน้ากันนะครับ2คันนี้นะครับ เป็นสีรถนะครับ สีขาว ขาวกับดำนะครับ ชอบคันไหนเลือกเอานะครับ จะชอบดำหรือชอบขาวนะครับ ชอบขาวขาวๆนวลๆนะครับ ขาวขาวๆนวลๆสวยๆ ก็เลือกทางซ้าย หรือจะชอบดำๆนิโกแบบนี้หล่อๆเข้มๆเท่ๆดุดัน เลือกทางขวานะครับ ส่วนผมชอบทั้งสองนะครับ ผมหลายใจหน่อย ผมชอบทั้งสองเลยนะครับ ไม่ว่าซ้ายหรือขวาผมชอบทั้งคู่นะครับ รักทั้งคู่เลยนะ รักทั้งคู่นะครับ จะซ้ายก็ได้จะขวาก็ดีนะครับ นิสสันสองคันนี้แตกต่างตรงไหน มันน่าใช้ยังไง มันมีอะไรดี ทำไมที่นี่จึงขายดีนะครับ ผมบอกก่อนเนาะว่า ทั้งสองนี้นะครับ บอกเลยนะครับ ให้เดานะว่าคันไหน คันไหนนะคิดให้เดาว่าคันไหนนะครับ มีเจ้าของคันไหนไม่มีเจ้าของบ้างนะครับ วันนี้มาสถานที่นะครับ backdrop ตรงนี้เป็นสถานที่สวยๆนะครับ สวยๆผมจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาถ่ายให้ดูนะครับ จุดนี้บอกเลยถ่ายรีวิว ถ่ายภาพขึ้นมากนะครับ ถ่ายคลิปรีวิวรถทุกคันตรงนี้มันดูน่าดูมากเลยนะครับ สีสวยๆ2คันนี้ ราคาห่างกัน 100,000นะครับ บอกเลย ราคาห่างกัน 100,000นะครับ คลิปเต็มรีวิวแต่ละคัน เป้ทำไว้ให้แล้วดูในช่องได้เลยนะครับ กระบะนะครับ ใครกำลังหาอยู่นะ อึดถึกทน ซ่อมไม่เรียกว่าซ่อมน้อยมากๆไม่ต้องซ่อมมีซ่อมเลยดีกว่าไว้ง่ายนะ กระบะนะครับนิสสันเป็นรถที่แรงม้าเยอะที่สุดนะ รถคันนี้เป็นตัว 2.5 นะครับ 2.5 E ตัว E นะ ปี 19 ปีใหม่ๆ ไม่แค่ 40,000 นะครับ ไม่ 40,000 นะครับ ไม่ 40,000 เท่านั้นนะคันนี้ครับ ไม่ 40,000 คิ้วล้อมีให้พร้อมแต่งมาเรียบร้อยนะครับ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ sport bar ก็มีให้เช่นกัน คิ้วจมูกก็มีให้เสริมหล่อเสริมดั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่น้องเสริมดั้งมาแล้วนะครับ ตรงวันนี้ได้วิวดีๆหน่อยเนาะวิวดีน่าถ่ายนะครับน่าถ่ายเห็นแล้วหลงเลย ผมยังชอบเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะ ผมชอบนิสสันนาวาร่านะครับ ส่วนตัวใช้อยู่เนาะผมใช้กระบะนะครับ แต่ผมบอกก่อนนะ ผมใช้กระบะเกียร์กระปุกนะ ผมไม่ได้ใช้เกียร์ออโต้นะครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลย ทุกคนครับ ผมให้ทายคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ ใครทายถูกมีรางวัล คันนี้ใครทายถูกมีรางวัล ผมเคยทำคลิปไว้แล้วด้วยนะครับใครเข้ามาไลฟ์เมื่อกี้นะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ กดไลค์กดแชร์นะ เอาคันสีดำเลขไมล์เท่าไหร่เมื่อกี้ผมบอกไปในไลฟ์เมื่อกี้เลย เลขไมล์เท่าไหร่ คันดำเลขไมล์เท่าไหร่ก็พิมพ์มา ถูกมีรางวัลนะครับถูกมีรางวัล นะครับ ถูกมีรางวัลให้นะครับ นิสสันนาวาร่า 2.5 ตัว EL คือคันนี้นะครับ 2.5 EL คือคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับรถบ้านมือเดียวมาจากจังหวัดตากนะครับซื้อมาจากชาวบ้านเนาะรถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ทะเบียน3067ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะ สีขาวๆนวลๆแบบนี้ขาเรียวๆนะครับขาเรียวๆขาวๆ Black Edition 2.5 EL รถปี 19.20 นะครับคันนี้ปี 19.20 สวย ไฟ LED Light Guiding มีให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ที่ติดอยู่นี่ครับสวยไหม สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ได้โปรขับฟรี90วันนะครับ90วันเอาไปใช้ฟรีแล้วเรียกว่า2คันนี้ได้โปรขับฟรี90วันนะครับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะเริ่มต้นที่ 3.79 นะครับกระบะนะ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ซื้อวันนี้นะครับผ่อนอีกทีนะถ้าโปรขับฟรีก็90วันคือ3เดือนนะครับ ซื้อมกรากุมภามกรากุมภามีนา ไปผ่อนอีกทีเมษาเลย ผ่อนอีกทีเมษาเลยครับ ผ่อนอีกทีเมษานะครับถ้าซื้อภายในวันนี้นะครับ ในไลน์นี้ใครซื้อในไลน์นี้นะครับในไลน์นี้นะ ผมมีของแถมให้และมีตังค์ให้ด้วยนะครับ แถมตังค์ด้วยนะครับแถมโปรพิเศษให้นะครับจัดของพิเศษพรีเมียมให้เลยไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครเฉพาะในไลน์นี้เท่านั้น ทักหาโทรหาผมนะครับ0947894848นะครับ0947894848นะครับเบอร์นี้เท่านั้นนะครับเบอร์นี้เท่านั้นนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสนใจหารถคันไหนอยู่ถ้าไม่สนใจสองคันนี้คันอื่นผมมีไหมผมมีนะครับผมมีประมาณ500คันนะครับรถมีประมาณ500คันนะครับ ให้คุณนะได้เลือกได้เลยนะครับ ให้เลือกได้เลยนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวครับว่าจะ มีหรือเปล่ารถที่จะตอบโจทย์คุณนะครับมีให้ครบนะครับมีให้ครบๆนะครับ นี่ นิสสันนาวาร่า 2.5 คันนี้เป็นตัว E ธรรมดานะครับคันนู้นเป็น EL นะครับ Black Edition ทั้งคู่นะสีดำตัว E ปี 19 สีขาว Black Edition เช่นกันแต่เป็นปี 19.20 นะครับ รถหัวปีท้ายปีนะถ้าเรียกกันว่าก็เป็นพี่น้องอ่ะเนาะรถก็พี่น้องตามคานกันมานะครับนี่ทั้งสองคันเลยสวยหล่อทั้งคู่นะครับ นิสสัน ในคลาสเดียวกันรถปี 19 ผมบอกเลยครับราคาของเขานะ ป้ายแดงครับ 6-7 แสน 7 แสนกว่าบาทเลยแต่ว่าผมขายวันนี้ 389,000 นะครับ 389,000 นะครับกล้องถอยกล้องหลังมีให้เห็นไหม เนี่ยครับกล้องถอยกล้องหลังมีให้แบบนี้เลย แต่ถ้ารุ่นราคาถ้าแบรนด์ถ้าเจ้าค่ายอื่นนะไม่มีให้นะครับไม่มีให้นะครับ ที่สำคัญก็มีจอกล้องหลังให้ด้วยนะครับ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้แดงๆใสๆนะครับเป็นไฮโดรเจน ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ครบนะครับ ทางขวากล้องก็มีให้เช่นกัน กล้องก็มีนะครับนิสสันนะครับ กล้องมีให้เหมือนกันนะครับ นี่กล้องมีให้นะครับ กล้องมีให้ ตรงนี้ก็ชนท้ายนะครับ เรียกว่าเอาไปเก็บงานอยู่นะนี่บอกเห็นก่อนจะสงสัยนะครับ เอาไปเก็บงานอยู่นะครับ ก็เห็นยางอะไหล่อยู่เลยนี่ยางอะไหล่ใหม่ๆเลยแบบนี้เลยนะครับ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ ช่วงล่างเดิมๆแบบนี้นะครับ รถคันนี้เรียกว่าแทบจะเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าต่างกันตรงเกียร์ manual กับเกียร์กระปุกนะ แล้วก็ต่างกันตรง cab นะครับ cab ซ้าย cab ขวา 4 ประตูนะครับ ซ้าย space cab ขวา double cab นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ 4 ประตูนี่ 2 ประตูนะครับ 4 ประตู 2 ประตู และคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สีขาวเกียร์ออโต้ราคา 499 นะครับ 499 499,000 นะครับ 499,000 ปี 19.20 คันนี้ผมบอกก่อนเลขไมล์แค่ 30,000 นะ ไมล์ 30,000 เท่านั้นนะครับ ไมล์ 30,000 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เอ๊ะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นยังไงนะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เห็นไหมครับนี่ เป็นลูกแก้วแบบนี้คือเรียกว่าโปรเจคเตอร์นะครับแต่ถ้าเป็นดวงๆใสๆข้างในอ่ะถ้าสมมติถ้าไม่มีอย่างเงี้ย ไม่มีอันนี้นะ เขาจะเรียกว่าเป็น multi-reflector นะครับ จะเรียกว่า multi นะ แต่นิสสันเขาให้มาแบบไม่กักไม่กักเนาะ ก็เป็นโปรเจคเตอร์เลยนะครับ แล้วส่วนนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยที่มีไฟติดอยู่เนี่ยเขาเรียกไฟ LED Light Guiding นะครับหรือไฟ Daytime นะครับนี่จะติดตอนกลางวันเนี่ยอันนี้ครับเวลาเขาขี่มันจะติดกลางวันเนี่ยอย่างเงี้ย ส่วนกระจังหน้าอยู่ตรงไหน นี่คือกระจังหน้านะครับ นี่กระจังหน้าคือช่วงนี้นี่ครับคือกระจังหน้าช่วงนี้ นี่คือกระจังหน้านะครับ กระจังหน้านี่คือเรียกกระจังหน้า ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่ากันชนนะตรงนี้ช่วงนี้ ช่วงล่างนี่เขาเรียกว่ากันชนนะครับกันชนหน้าเผื่อใครไม่รู้เนาะไม่รู้ศัพท์นะครับว่าผมเรียกอะไรยังไงนะครับ ส่วนที่เห็นไฟตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไฟเขาเรียกว่าไฟตัดหมอกหรือไฟสปอตไลท์นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมนี่คือไฟตัดหมอกสปอตไลท์นะครับ จะมีทั้งซ้ายและขวานะครับ ประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับ เอาไว้ใช้นะครับ เอาไว้ใช้เวลามีหมอกหนาๆก็เปิดอันนี้เพื่อให้เห็นทางชัดเจนนะครับ เพื่อให้เห็นทางชัดเจนนะครับ ส่วน body ของเขานะครับ บอกเลยดีไซน์เขาไม่เหมือนใครแน่นอนครับนิสสันมองตั้งแต่ไกลๆก็รู้เลยว่าคือนิสสันเพราะว่าตัวฝากระโปรงหน้าเขาจะเลยเหมือนกับตัว V นะครับ ตัว V แบบนี้เลยนะครับ นี่ตัว V เห็นไหมแล้วอุ่มแล้วมันจะบุบตรงกลางนี้ไปนะครับนี่แล้วมีสติกเกอร์แบบนี้นี่คือ Black Edition นะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ หล่อเท่ไม่ซ้ำใครและไม่เหมือนใครแน่นอน และที่สำคัญคือมันโคตรแรงนะครับ มันแรงสุดแล้วนะครับรถสภาพเดิมนะครับ Isuzu Mitsu Toyota Revo เลยครับ บอกเลย สเปคเครื่องเท่ากันนะครับ สู้ไม่ได้นะบอกเลยสู้นิสสันไม่ได้นะ สู้นิสสันไม่ได้รถต้องเดิมๆนะถ้าแต่งก็ไม่ใช่นะครับ ผมบอกก่อนนะว่าคันนี้ราคา 389,000 นะครับ 389,000 ผ่อน 7,500 นะ แม็กดำเงาเมทัลลิกแบบนี้นะครับแม็กดำเงาเมทัลลิกนะครับน็อต6รูนะครับคู่หน้าได้เป็นดิสเบรกนะ คู่หน้าได้ดิสเบรกเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนตัวยางนะครับยางปี 19 นะยางปี 19 ของโตโยนะครับขอบ 18 ส่วนตัว Black Edition สีขาวนะครับปี 19.20 นะครับ ลายเหมือนกันนะครับแม็กเหมือนกันเลยเหมือนกันเดะเลยนะครับยางโตโยเช่นกันนะครับ ขอบเดียวกันไหมก็ขอบเดียวกันนะครับ ยางปี 19 เหมือนกันขอบเดียวกันด้วยนะครับคิ้วเหมือนกัน นี่คือคู่แฝดคนละฝานะครับเพราะทางซ้ายนะครับทางซ้ายนะ เป็นสีขาว4ประตูนะครับ4ประตูทางขวาเป็น Space Cab นะครับ คันนี้ใครสนใจผมให้ดูหน่อยนะเปิดมาสภาพภายในเป็นยังไงมาดูหน่อยไม่ให้ดูสักที ผมเฉลยนะเมื่อกี้ไม่มีใครมาเม้นว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะ เลขไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ 40,000 นะครับไมล์ 40,000 นะครับไม่รู้ว่าใครถูกไหมนะครับผมไม่เห็นเม้นเลยนะครับ ไมล์ 40,000 นะครับใครที่ทายถูกเดี๋ยวผมมีรางวัลให้นะไมล์ 40,000 นะครับ คันนี้เลขไมล์ 40,000 โคตรน้อยนึกว่าป้ายแดงนะครับไมล์ 40,000 พวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตแบบนี้ cruise control ล็อกความเร็วมีให้ รับสายวางสายได้เวลาขับขี่นะครับนี่ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังแบบนี้นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้นะครับ จอก็มีให้เช่นกันเป็นจอ Android แบบนี้เลยจอใหญ่ๆแบบนี้พร้อมถอยกล้องหลังมีให้ครบนะครับ ช่องควันบุหรี่นะพองหรือ power outlet นะครับนี่เขาจะมีให้แบบนี้นะครับนี่เขาเรียกว่า power outlet นะ ช่องไฟ DC 12 โวลต์ต่อมาจากแบตนะครับนี่แล้วก็เสียบตรงนี้เลยนี่เสียบอย่างนี้นะครับ เวลาใช้มันจะมีหัว USB ใส่กล้องนะครับกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยก็ต่อได้นี่ได้เลยนะครับ กล้องนะของที่ดีหน่อยก็ประกันสั่นหน่อยก็ 2,500 นะ แอร์ปรับได้4ระดับนะครับ วิทยุ AM วิทยุอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นเครื่องเสียงครับเครื่องเสียงเจ้าของเก่าติดมาให้นะจะเอาออกก็ได้หรือจะเอาไปขายก็ได้นะครับนี่หรือจะให้เราถอดก็ได้เช่นกันนะครับคันนี้ สวยๆไปก่อนติดไปก่อน หัวเกียร์นะครับหัวเกียร์เป็น6 speed แบบนี้เลย6 speed 6 speed หัวโครเมียมเงาๆจับแน่นๆแบบนี้นะครับนี่ หุ้มหนังนี่หนังแบบนี้เลยนะครับ body สวยๆเบาะเป็นเบาะหนังนะเป็นเบาะหนังดำตะเข็บแดงแบบนี้เลยนะครับดำตะเข็บแดงนะครับ สวย รถคันนี้มีคลัตช์นะมีคลัตช์นะครับ และที่สำคัญครับบอกเลยถุงพลาสติกยังอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยถุงพลาสติกยังอยู่เลยนะครับ 389,000ผ่อน 7,500นะครับฟรีดาวน์ ใครเครดิตดีประวัติดีนะครับไม่ติดแบล็คลิสต์ออกได้หมดเลยนะครับ 7,500 รายได้เป็นประมาณ 13,000 ออกได้นะคันนี้กระบะคันนี้ 13,000 ไม่มีภาระนะครับออกได้เลย 13,000 ไม่มีภาระนะครับใครหารถอยู่นะครับกระบะสักคันนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับ auto คือ1บานและอีก1บานจะเป็นแบบไฟฟ้าแต่ว่าเป็นแบบ manual เนาะ central lock มีให้แบบนี้เลยนะครับพับเก็บกระจกได้แบบไฟฟ้าเช่นกันนะครับ ตัวเรียกว่าแผ่นเพจของเครื่องอยู่ตรงนี้ของนิสสันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ทางขวามือนะครับนี่ตรงนี้เลย เนี่ยเดิมตรงนี้เดิมๆนะครับเดิมๆเลย เบาะสภาพเดิมภายในเดิมๆแบบนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับมีแต่งเครื่องเสียงมานิดหน่อยนะครับนี่มีแต่งเครื่องเสียงมานะครับตีตู้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาออกได้นะครับออกได้ถ้าไม่ชอบบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเป้จัดให้นะครับ สีเดิมๆนะครับ roll bar มีให้อย่างนี้เลยนะครับ roll bar มีให้ครบๆนะครับ roll bar มีให้เห็นไหมครับ roll bar มีให้หล่อๆนะครับเอาไว้เวลาแพ็คของนะไปดองไปดอยเอาขึ้นบนหลังคาได้เลยเสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะครับ shark fin เสาแบบครีบฉลามนะครับ sport bar สีดำๆเมี่ยมๆแบบนี้นะครับ มีให้เช่นกันนะครับมีให้เช่นกัน สภาพสวยๆหล่อกล่องบล็อกอเนกประสงค์นะครับก็มีให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ มีให้แล้วนะครับ กล่องบล็อกนี้เอาไว้แช่นงแช่น้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ใส่ข้อมูลเครื่องมือใส่ของด้านการกันหายเนาะมันล็อกได้ด้วยนะครับ กล้องหลังกล้องถอยมีให้ครบแบบนี้นะครับ เรียกว่า2คันนี้ราคาต่างกัน 100,000 นะคันนี้แค่ 389,000 นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED อ่ะ เปิดดูจะดูจากฝั่งนี้นะเป็นยังไง เปิดไปนะครับเครื่องเสียงมีให้ครบแบบนี้แล้วนะครับเครื่องเสียงมีให้ครบแล้วนะครับ ให้ดูอะไรตรงนี้นิดนึง นี่ครับถุงพลาสติกหุ้มยังอยู่อย่างนี้เลยนะครับนี่ยังอยู่เลย ยังอยู่เลยนะครับนี่ยังอยู่เลยนะ ถุงพลาสติกยังอยู่แบบนี้นะครับ นิสสันนาวาร่า 2.5e นะครับปี 19 ไมล์แค่ 40,000 สภาพสวยๆสภาพเดิมๆนะครับใครสนใจนะครับคันนี้ทักหาโทรหาเป้นะครับ094 789 4848 นะครับปรึกษาฟรีโทรหาได้ฟรี 24 ชั่วโมงนะครับ บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ รถทุกคันนะครับคัดเกรดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือรถสภาพเดิมๆนะครับดิบๆเพิ่งเข้ามานะครับเรียกว่าเป้รีวิวให้ดูแบบดิบๆเลยนะครับ รถนะครับถ้าโดนก็บอกโดนถ้ารถ เป็นอะไรเรียกโดนชนมาก็บอกโดนชนมานะครับ เราคัดเกรดให้เรียบร้อยแล้วรถกระบะทุกคันนะครับสวยทุกคันการันตีได้เลยนะครับ ตัวยอดขายต่อเดือนกว่า200คันนะครับ200คันนะครับกระบะประมาณ50กว่าคันนะ กระบะ50กว่าคันนะครับคันนี้ได้โปรขับฟรี90วันนะครับโปรขับฟรี90วัน กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วซื้อคันนี้นะผมแถมตังค์ให้ด้วย 1,000 บาทนะครับวันมารับรถมาซื้อรถนะ สนใจทักหาโทรหาเป้นะครับ 0947894848 มีไหม ใครโทรมาตอนนี้เลยครับ ผมเตรียมมือถือรอเลยนี่รอเลยรอรับเลย โทรมาครับ 0947894848 นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ โทรมาได้เลย ใครโทรมาในไลน์นี้นะครับ จองในไลน์นะ จอง 99 บาทเท่านั้นนะครับ ได้โปรขับฟรี 90 วันดอกเบี้ยพิเศษ และที่สำคัญผมแถมตังค์ให้อีก1,000ด้วยนะครับ ผมแถมตังค์ให้อีก 1,000 บาทนะครับ ฟิล์มเดี๋ยวติดให้ใหม่ถ้าต้องการนะครับ แต่ของเดิมมีอยู่แล้วนะครับ ของเดิมมีอยู่แล้วไม่เสียใช้ได้ เดี๋ยวน้ำมันเต็มถังเป้จัดให้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวน้ำมันเต็มถัง จัดให้ได้จัดให้ได้ เพราะปกติเติมให้อยู่5 ลิตรอยู่แล้ว สวยหล่อทั้งคู่นะครับ ราคาต่างกัน 100,000 บาท 389,000 ทางซ้าย 499,000 บาท 499,000 บาท ทางขวา 389,000 นะครับ สวยทั้งคู่หล่อทั้งคู่ แต่ทางขวาคือเกียร์ manual นะ เกียร์ manual 6 speed ทางซ้ายเกียร์ออโต้นะครับเอ้ยทางซ้ายนี้เกียร์ออโต้หาโคตรยากนะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ก็วันนี้ ไลฟ์มา 16 นาทีเนาะก็ฝากไว้ทั้งฝาก FC ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจกระบะคันนี้นะนิสสันคันนี้นะครับรอๆแบบนี้ โทรมาที่เบอร์ 094 นะ ฟังนะครับ 0947894848 บอกว่าโทรมาจากไลน์นี้นะครับ ผมจะให้โปรพิเศษนะครับ เรื่องตังก็ให้ด้วยนะ แถมตังด้วยนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์นะครับ มีโปรแจกเด็ดๆให้นะครับ สินค้าพรีเมียมแน่นอนนะครับ วันนี้เป้ต้องขอตัวลงไลฟ์นะครับ ลงไลฟ์ไปก่อนเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ